โอเคพร้อมไป
สวัสดีครับ ชาวศิริราช <coughs> ชาวมหิดล และท่านผู้ชมทุกท่าน อยากให้ทุกคนเห็นพร้อมๆกันว่าสถานการณ์ของ COVID-19 ในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง อัตราการเพิ่มของจำนวนการติดเชื้อของผู้ป่วย COVID-19 ในแต่ละวันนั้นมันเพิ่มขึ้นรวดเร็วจริงๆ เอ่อ เมื่อหลายเดือนก่อนใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าจะเพิ่ม หนึ่ง ล้านคน ในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทุกๆสามวันเราเพิ่มประมาณ สอง ล้านคน แต่ในเวลานี้ส่วนใหญ่คือวันละเกือบๆหนึ่งล้านคน เอาละครับนี่คือของประเทศไทยเรา ขณะนี้เรามีผู้ป่วยติดเชื้อต่อวันอยู่ในช่วงบวกลบประมาณ สองร้อย สองร้อย สามร้อย คนต่อวัน เอาละครับผมมาเรื่องที่สองของวันนี้คือเรื่องของการกลายพันธุ์ สายพันธุ์จากเดิมที่อู่ฮั่นที่เรียกว่า ดี หกหนึ่งสี่ ณ วันนี้เป็นสายพันธุ์ที่พบน้อยไปเยอะแล้ว โดยธรรมชาติเลย เมื่อไหร่มีการกลายพันธุ์ของไวรัส แล้วไวรัสเหล่านั้นแพร่กระจายได้เร็วขึ้น สายพันธุ์เดิมมันจะค่อยๆน้อยลง มันถูกทดแทนด้วยสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายเร็วขึ้น อันนี้เป็นหลักการทั่วๆไป เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ที่เราเริ่มพบใหม่คือสายพันธุ์ จี หกหนึ่งสี่ ที่เราพบนอกประเทศจีน ตั้งแต่แถวเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมของปีที่แล้ว ซึ่งแต่เดิมเราพบเพียงแค่ประมาณหนึ่งในสี่ของผู้ป่วยติดเชื้อ COVID-19 หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นเร็วพอไปถึงเดือนเมษากลายเป็นกลายเป็นสองในสามแล้ว และพอถึงพฤษภาคมก็กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันก็เป็นสายพันธุ์ที่พบมากที่สุดในการแพร่ระบาดของ COVID-19 ทั่วโลก ขณะเดียวกันเกิดสายพันธุ์ใหม่ <coughs> ในเดือนกันยายนปีที่แล้ว เป็นสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักร เราเรียกว่าตัวย่อคือ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด สายพันธุ์นี้เริ่มปรากฏครั้งแรกตอนประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้ว และหลังจากนั้นในเดือนพฤศจิกายน สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่เกิดการแพร่ระบาดในสหราชอาณาจักรประมาณหนึ่งในสามของผู้ป่วย และเพิ่มขึ้นกลายเป็นสองในสามของผู้ป่วยในเดือนธันวาคม โดยธรรมชาติของสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ที่แพร่ระบาด ได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดิม ตัวเลข ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแพร่พันธุ์เดิมได้เร็วกว่าเดิมอีกประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานว่าคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้จะเสียชีวิตมีอาการของโรคหรือการพยากรณ์โรคที่เลวร้ายกว่าสายพันธุ์เดิม ขณะเดียวกัน วัคซีนที่ถูกผลิตขึ้นในเวลานี้แทบทุกตัวจะสามารถครอบคลุมสายพันธุ์นี้อยู่ในเวลานี้ แต่นี้การกลายพันธุ์ของ COVID-19 ผมอยากอยากชวนท่านผู้ฟังทุกท่านคิดต่อเนื่องไปนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสซึ่งการกลายพันธุ์มันเป็นเรื่องปกติของมัน ทีนี้ถึงจุดจุดหนึ่งอาจจะส่งผลต่อการผลิตวัคซีนที่ต่อต้านเชื้อตัวนี้ เราคงนึกภาพวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งมันก็มีการกลายพันธุ์อยู่เป็นระยะระยะทำให้ปัจจุบันเรายังต้องมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีทุกปี เช่นเดียวกับ COVID-19 ในอนาคตหลายบริษัทที่ผลิตวัคซีนกำลังเริ่มมองสิ่งเหล่านี้แล้วว่าอาจจะต้องมีการปรับ มีการปรับปรุงวัคซีนเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของตัวไวรัสในการฉีดวัคซีนในปีต่อๆไป นั่นหมายความว่าอาจจะมีโอกาสที่ต่อไปในอนาคตอาจจะมีการฉีดวัคซีน COVID-19 ทุกปีเหมือนอย่างที่เราพบในวัคซีนไข้หวัดใหญ่ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานสิ่งเหล่านี้ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่ติดเชื้อ COVID-19 จะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น อันนี้พูดถึงคนปกติที่ระบบภูมิคุ้มกันปกติ แล้วก็โดยทั่วไปคนเหล่านี้เมื่อภูมิคุ้มกันที่ขึ้นสูงถึงจุดๆหนึ่งมักจะสามารถป้องกันเชื้อได้ ก็นับโดยทั่วไปตั้งแต่ แปด วันขึ้นไปหลังการติดเชื้อ นี่คือเลยสัปดาห์แรกไป ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ก็มีรายงานทางวิชาการว่ามันแปรตามความรุนแรงของการติดเชื้อนั้น หมายความคนที่รุนแรงมีอาการมากมีแนวโน้มภูมิคุ้มกันก็จะก็จะขึ้นไปเยอะมากโดยเช่นเดียวกัน ครั้งนี้มีการศึกษาโดยหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งในอังกฤษที่เรียกว่า พี เอช อี คือ Public Health England ขณะนี้มีการติดตามภูมิคุ้มกัน เขาติดตามมาถึงแค่ ห้า เดือนนะครับ ยืนยันว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นไม่น่าจะน้อยไปกว่า ห้า เดือน แต่จะคงอยู่ได้นานมากน้อยแค่ไหน อันนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ แต่มีแนวโน้มว่ามันจะอยู่ไม่ได้นานนัก และการที่ภูมิคุ้มกันอาจจะไม่ได้อยู่ในนานนี่แหละ มันก็สิ่งที่เกิดขึ้นทำอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคนบางคนพอติดเชื้อ COVID-19 แล้วยังเป็นซ้ำเป็นหลักการทั่วๆไปว่าวัคซีนที่ผ่านการศึกษาในระยะที่เรียกว่า preclinical คือในสัตว์ทดลองนั้นเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในสัตว์ทดลองมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จเมื่อมันใช้ในคนจริงๆ แล้วก็ที่บอกมาศึกษาในคนระยะ หนึ่ง สอง สาม ประสบจริงๆแล้วพอไปใช้ในในสังคมจำนวนเยอะๆจริงๆก็ได้ผลเพียงแค่ประมาณหนึ่งในห้า วัคซีนที่ประสบความสำเร็จในระยะที่สามอาจจะใช้ได้จริงเพียงแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเหตุผล ในโรคไวรัสหนึ่งอย่างมักจะมีกลไกวิธีการผลิตวัคซีนหลายๆรูปแบบคนบางคนตอบสนองกับวัคซีนจากเทคโนโลยีแบบหนึ่งกับไม่ตอบสนองกับอีกแบบหนึ่งละนี่เป็นต้นอีกอันหนึ่งที่ครั้งนี้ผมย้ำเอาไว้คือคำว่า post marketing surveillance หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนใดก็แล้วแต่ผ่านการศึกษาครบทุกระยะเรียบร้อยแล้วเมื่อมาฉีดในประชาชนจำนวนเยอะๆแล้วสิ่งที่ต้องติดตามดูเลยหนึ่งมีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นไหมในขณะที่ทำการทดสอบทำการศึกษาไม่ปรากฏ กับอันที่สองตกลงมันป้องกันไวรัสได้จริงหรือไม่อย่างไรสองอย่างนี้เป็นเป็นตัววัดหลักใน post marketing surveillance ต้องมีการติดตาม เอ่อเวลาในประเทศใดประเทศหนึ่งจะเลือกวัคซีนเราไม่จำเป็นต้องเลือกวัคซีนที่มีประสิทธิภาพใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทางปฏิบัติมันไม่มีวัคซีนใดที่ได้ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากก็เข้าใกล้แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่อง herd immunity เมื่อกี้เราพบว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกแต่อย่างน้อยต้องมีประสิทธิภาพไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกราบเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าวัคซีนที่เราฉีดกันวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดกันทุกปีทุกปีเนี่ย มันมีประสิทธิภาพเพียงแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คนที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่แต่ถ้าเป็นอาการมักจะไม่รุนแรงแล้วอัตราการเสียชีวิตก็จะต่ำปัจจัยสำคัญในการเลือกวัคซีนคือเรื่องความปลอดภัย เราฉีดวัคซีนเพื่อไม่ให้เราเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสแต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนเพราะความปลอดภัยจะเป็นจะเป็นสาเหตุหลักต้นๆ การบริหารจัดการให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนที่ยังมีคุณภาพเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญ มันสำคัญอย่างไรวัคซีนบางอย่างจัดเก็บยากมากในการส่งเพื่อไปฉีดในพื้นที่ทุรกันดารยากมากกว่าจะไปถึงที่เช่นเก็บในอุณหภูมิที่ไม่ถูกต้องสุดท้ายก่อนจะฉีดเข้าตัวคนไข้วัคซีนมันเสื่อมประสิทธิภาพไปเรียบร้อยแล้วก็เหมือนฉีดน้ำเข้าไปในตัวก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเวลาจะพิจารณาการใช้วัคซีนใดก็แล้วแต่ต้องดูองค์ประกอบนี้องค์ประกอบในการนำวัคซีนไปถึงตัวผู้ป่วยมันสะดวกมากน้อยแค่ไหนมั่นใจได้อย่างไรว่าวัคซีนยังมีประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือเต็มที่ก่อนที่ที่จะฉีดในตัวคนไข้ของรัสเซียคือเกมาริยาของรัสเซียซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งเป็นเทคโนโลยีคล้ายคลึงกับที่ใช้ของสหราชอาณาจักรแล้วก็ของจากแคนาดาและนี่ของอเมริกาโดยการใช้ไวรัสตัวหนึ่งที่ไม่ก่อโรคในคนแล้วก็เอารหัสพันธุกรรม COVID-19 ฝังเข้าไปในไวรัสตัวนี้แล้วเอาไวรัสตัวนี้เข้าไปในตัวเราก็คือวัคซีนแล้วไปกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นเทคโนโลยีอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่จริงๆมีการใช้มาเยอะ อันนี้ก็เป็นวัคซีนที่วันนี้ผมต้องการจะย้ำอันนี้เป็นวัคซีนที่เราจะ เราจะมีโอกาสฉีดวัคซีนตัวนี้ภายในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้ ก็เป็นเป็นวัคซีนที่ศึกษาโดยมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดแล้วก็ จับมืออยู่กับแอสตราเซเนกาที่จะผลิตวัคซีนนี้ออกมาเป็นวัคซีนที่ถ้าว่าไปแล้วมีการศึกษาได้ผลดีทีเดียวแล้วก็มีการสั่งจองจะเห็นว่าเหมือนกัน อเมริกาสั่งจองตั้งแต่วัคซีนนี้ยังไม่เข้าระยะสามเลยไปอีกสามร้อยล้านโดส แล้วก็ยุโรปก็สั่งไปอีกสี่ร้อยล้านโดสต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ในการศึกษาของแอสตราเซเนกาเนี่ยมีการรายงานอยู่เป็นครั้งเป็นคราวมีการสะดุดเป็นครั้งเป็นคราวแต่สุดท้ายก็กลับมาศึกษาต่อการสะดุดแต่ละอันนั้นพบว่าไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนจนถึงตอนนี้นะครับ การฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกานั้นก็จะเป็นการฉีดสองเข็ม มีสองรูปแบบมีการบอกว่าถ้าเข็มแรกเราฉีดถ้าฉีดเต็มสอง สองเข็มได้ผลประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเข็มแรกฉีดครึ่งโดสเข็มสองฉีดเต็มโดสกลับได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนพยายามตั้งสมมติฐานมันเกิดอะไรกันขึ้น ยังไงก็ตามก็ประเทศไทยคงจะนำวัคซีนนี้เข้ามา คงมีคณะกรรมการชุดหนึ่งคงจะดูข้อมูลอีกหนึ่งครั้งว่าเราจะฉีดในโมเดลไหน ตอนนี้แอสตราเซเนกาก็จะร่วมมือกับสปุตนิกที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้จะผลิตวัคซีนในรูปแบบที่หวังว่าจะประสิทธิภาพจะดีขึ้น แล้วก็ ถ้าฉีดเข็มเดียวล่ะจะเกิดอะไรขึ้น วัคซีนของแอสตราเซเนกาบอกถ้าฉีดเข็มเดียวประสิทธิภาพจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฉีดครบสองฉีดครบสองเข็มเต็มอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับสองเข็มเต็มได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฉีดครึ่งแล้วก็ตามด้วยหนึ่งก็ได้ผลประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมแจ้งแล้วเมื่อกี้ มาดูอีกตัวหนึ่งที่ประเทศไทยจะสั่งเข้ามาแล้วเดือนหน้านี้ก็จะเข้ามาแล้วก็คือไซโนแวค เป็นวัคซีนที่เกิดจากการผลิตโดยการเอาเชื้อวัคซีนเอาเชื้อโควิด สิบเก้า มาทำให้มันอ่อนเปลี้ยลงแล้วก็นำมาใช้ในการผลิตวัคซีน วัคซีนตัวนี้ศึกษามาศึกษามาเยอะแล้วก็มีการศึกษาในเด็กศึกษาในผู้ใหญ่ผู้สูงอายุแล้วก็ตอนนี้ก็มีการใช้ในหลากหลายประเทศเช่นเดียวกันผมให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าตัวเลขของประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้มันมันถูกถอยไปที่ตัวเลขประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นและทำไมเราถึงจะเอาวัคซีนนี้เข้ามาใช้ วัคซีนตัวนี้แต่เดิมเคลมไว้ว่าได้ผลประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากไปดูกระบวนการในการประเมินใหม่แล้วก็ข้อมูลล่าสุดที่ผมได้มาก็อยู่ที่ตัวเลขประมาณ ห้าสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้วัคซีนนี้ถูกกระจายไปใช้หลายที่แล้วแล้วก็รวมทั้งบริษัทนี้กำลังจะผลิตป้อนโลกใบนี้ภายในปีหน้านี้ในจำนวนที่มากทีเดียว ข้อดีของวัคซีนนี้ก็คือมันใช้เทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยและสามารถเข้าสู่กระบวนการผลิตได้เร็ว ประเทศต่างๆในเวลานี้มีการจัดรูปแบบการฉีดวัคซีนโดยบางแห่งก็ใช้กำหนดพื้นบุคคลเสี่ยง บางแห่งก็กำหนดพื้นที่เสี่ยง การกำหนดบุคคลเสี่ยงหมายความว่าเช่น ผู้สูงอายุบุคคลที่ดูแลด้านสุขภาพคือบุคลากรด้านสุขภาพที่ต้องดูแลคนไข้โควิดมีโอกาสเสี่ยงการติดเชื้อดังนั้นบางประเทศก็บอกกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มแรกที่ต้องมีการให้วัคซีน ส่วนตัวเลขผู้สูงอายุก็แปรตามประเทศบางประเทศก็ตัดที่ตัวเลขเจ็ดสิบบางประเทศแปดสิบ บางประเทศหกสิบอันนี้ก็ขึ้นกับจำนวนประชากร ผู้สูงอายุในประเทศนั้นๆอีกแบบหนึ่งคือบริหารจัดการโดยจัดการกับพื้นที่เสี่ยงซะก่อนพื้นที่ใดเสี่ยงก็ไปคุมตรงนั้นวัคซีนก็จะลงในพื้นที่เสี่ยงซะก่อนเพื่อหยุดการแพร่ระบาดในพื้นที่เสี่ยง ในประเทศไทยอาจจะต้องใช้ทั้งสองแบบนี้ ทั้งพื้นที่เสี่ยงบุคคลเสี่ยงมามาชงรูปแบบของการจัดระดับขั้นขั้นตอนเอ่อของการฉีดวัคซีนแต่นี้ในการฉีดวัคซีนในแต่ละประเทศนั้นเราจะเห็นว่าในแต่ละประเทศนั้นมีการสั่งวัคซีนมากกว่าหนึ่งประเภทเสมอโอกาสที่วัคซีนจะได้จากบริษัทเดียวเพียงพอยากแม้ทั้งในอังกฤษเองตอนนี้วัคซีนที่ใช้ในอังกฤษตอนนี้ก็มีทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาแล้วก็แอสตราเซเนกา แล้วก็รัฐบาลอังกฤษไม่ให้เลือกคือไม่ใช่บอกว่าฉันอยากจะฉีดของแอสตราเซเนกาฉันอยากจะฉีดของไฟเซอร์รัฐบาลจะเป็นผู้จัดการให้จัดส่งไปแล้วก็ฉีดวัคซีนเพราะรัฐบาลอังกฤษถือว่ารับรองวัคซีนทั้งสามอย่างนี้ ผมย้ำในส่วนตรงนี้นะครับว่าวัตถุประสงค์หลักของการฉีดวัคซีนไม่ใช่ต้องการไม่ให้มีการติดเชื้อแต่ต้องลดอัตราการแพร่ระบาดลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตภูมิคุ้มกันของเชื้อมันเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติจากการติดเชื้อ แต่ที่สำคัญคือว่าไม่มีใครรู้ติดเชื้อแล้วรอดติดเชื้อแล้วเสียชีวิตตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นแทนที่จะรอให้เกิดการเกิดภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ทำให้เกิดขึ้นโดยการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นวัคซีนจะต้องปลอดภัยการประเมินผลภายหลังการฉีดวัคซีนจะป้องกันได้หรือไม่ ภาวะแทรกซ้อนจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจะต้องใช้เวลา post marketing surveillance มีคนพูดถึงกันจะต้องมีการติดตามคนที่ฉีดวัคซีนต่อเนื่องกันไปอย่างน้อย หนึ่งแสน คนและติดตามไปเลยว่ามีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นไหมป้องกันโรคได้จริงหรือเปล่าซึ่ง หนึ่งแสน คนอาจจะใช้เวลาเป็นปีเป็นเดือนๆเป็นปีก็ได้ เพราะฉะนั้นหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จก็ย้ำนะครับการใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างการหมั่นทำความสะอาดมือหลีกเลี่ยงในที่ชุมชนยังมีความจำเป็น วัคซีนหลายตัวผ่านการทดลองมาเรียบร้อยแล้วคิดว่าได้ผลแต่พอใช้จริงๆแล้วกลับไม่ได้ผลแต่ถ้าเราละเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วติดเชื้อขึ้นมาก็อันตราย ผมเอาสไลด์นี้ขึ้นมาก็เป็นสไลด์ล่าสุดนะครับเพราะนี่ออกมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดคือวันสองวันนี้เองนะอันนี้เป็นข้อมูลถึงโทษทีวันที่สิบแปด ตอนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนให้ดูประเทศต่างๆเห็นว่าอิสราเอลตอนนี้ยี่สิบเก้าคนในหนึ่งร้อยคนได้รับการฉีดวัคซีนไปละสหราชอาณาจักรเนื่องจากการระบาดของสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมสหราชอาณาจักร หกจุดหกห้า คนต่อหนึ่งร้อยคนฉีดสหรัฐอเมริกาประเทศที่มีแนวโน้มต่อต้านการฉีดวัคซีนก็อย่างนี้แหละเช่นฝรั่งเศสจริงๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นสองประเทศนี้เป็นประเทศที่คนไม่ค่อยชอบฉีดวัคซีนก็ไม่แปลกใจที่ตัวเลขตรงนี้จะค่อนข้างต่ำ ผมสรุปแนวทางในการร่วมกันจัดการการแพร่ระบาดหลังจากที่มีวัคซีนออกนะครับถึงแม้จะมีวัคซีนออกผมก็ยังย้ำผู้ประกอบการ นะครับว่ายังขอให้ดำเนินการเรายังต้องทำสิ่งที่เราทำอยู่มาจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าวัคซีนที่มาฉีดในประเทศไทยสุดท้ายมันป้องกันได้จริงนะครับดังนั้นดำเนินการตามมาตรการต่างๆการจัดที่การวัดอุณหภูมิรักษาระยะห่างมีแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากบุคลากรพนักงานใส่หน้ากากเหล่านี้เป็นต้นผู้เข้ารับบริการสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดเวลายังคงทำอยู่ตลอดเวลารวมทั้งการเช็คอินเช็คเอาท์ประชาชนทั่วๆไปก็ดำเนินการตามข้อประกาศที่รัฐบาลออกมาการใช้แอปพลิเคชันต่างๆการล้างมือส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะย้ำกันถึงแม้มีวัคซีนออกมาแล้วช่วงนี้คนไทยทุกคนยังมีส่วนสำคัญในการยับยั้ง COVID-19 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผ่อนจนเร็วเกินไปนักถึงแม้วัคซีนจะเริ่มเข้ามาฉีดแล้วนะครับแล้วก็วัคซีนอาจต้องใช้เวลาระยะหนึ่งจนกว่า post marketing surveillance ยืนยันว่าว่าได้ดีแล้วขณะนี้วัคซีนที่เรานำเข้ามาในประเทศไทยซึ่งเรานำเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca ซึ่งใช้เราเรียก viral vector vaccine แล้วก็ส่วนของ Sinovac ซึ่งใช้เป็น inactivated vaccine เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยค่อนข้างเยอะและที่สำคัญเรารู้กันมานานเพราะฉะนั้นก็ ขอให้มั่นใจกับวัคซีนที่จะฉีดแต่ก็อย่าเพิ่งผ่อนตัวมั่นใจกับวัคซีนจนเกินไปจนละเลยวัคซีนที่ทำในประเทศไทยของเราก็คือหน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างไม่อยู่ในที่ชุมชนหนาแน่น ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจาก COVID-19 นะครับ